สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าระบบ CRM ที่เราใช้อยู่เนี่ยถึงแม้มันจะดีนะ อย่าง HubSpot เนี่ย
ค่ะ
แต่บางทีมันก็ยังแบบไม่ค่อยเข้ากับวิธีทำงานเราจริง
ใช่ค่ะ เหมือนมีฟีเจอร์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แต่ว่า
ๆ ใช่ครับ แต่เราก็ใช้แบบเดิมๆ หรือบางทีหน้าจอมันก็ซับซ้อนไปหน่อย ไม่ได้ช่วยให้เร็วขึ้นเท่าที่ควร
อืม เข้าใจเลยค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ จากเนื้อหา webinar ที่น่าสนใจเรื่องการปลดล็อกศักยภาพของ HubSpot Smart CRM
ค่ะ
ผ่านการปรับแต่งต่างๆนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผินนะ
อืม
แต่เป็นการปรับให้เข้ากับธุรกิจเราจริง ๆ เราจะคุยกัน 3 ส่วนหลักๆ ครับ คือการปรับโครงสร้างข้อมูลหรือ Data Model
ค่ะ Data Model
ให้มันแข็งแรงตรงจุด แล้วก็การปรับหน้าจอ UI ให้ทีมทำงานสะดวกขึ้น
อือฮึ
และสุดท้ายคือการปรับกระบวนการทำงาน โดยเฉพาะเรื่อง Sales กับ Service นะครับ เพื่อให้มันไหลลื่น เพิ่มประสิทธิภาพจริง
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญคือการปรับแต่งพวกนี้นะคะ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสีจัดหน้าใหม่นะคะ
ๆ ครับ
แต่มันคือการคิดอย่างมีกลยุทธ์ว่าเราจะทำให้ HubSpot กลายเป็นศูนย์กลางข้อมูลและการทำงานที่มันตอบโจทย์ธุรกิจเราจริงๆทำให้ระบบทำงานให้เราไม่ใช่เราทำงานตามระบบอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ อ่า น่าสนใจมากครับ นั้นมาเริ่มกันที่รากฐานสำคัญสุดก่อนเลยนะครับ เรื่องโครงสร้างข้อมูล Data Model ใน HubSpot
ค่ะ
เพราะข้อมูลดีคือจุดเริ่มต้นเลย ถ้าข้อมูลมันมั่วเลยไม่ครบเนี่ย CRM ก็คงช่วยอะไรได้มากใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ
แนวคิดเรื่อง Object หรือถังข้อมูลนี่มันคืออะไรครับ
ค่ะ คือหัวใจของ CRM ก็คือข้อมูลที่มีโครงสร้างนะคะ HubSpot ก็ใช้สิ่งที่เรียกว่า Object หรืออธิบายง่ายๆ ก็คือประเภทของข้อมูลที่เราเก็บค่ะ
อ๋อ ประเภทข้อมูล
ใช่ค่ะ ที่เราคุ้นๆกันดีก็จะมี 4 อย่างมาตรฐาน Contact Company Deal แล้วก็ Ticket นะคะ
ครับ
Contact Company Deal Ticket ค่ะ แต่ละอันก็เก็บข้อมูลคนละแบบเชื่อมโยงกันได้
อือฮึ
แต่ที่น่าสนใจแล้วก็มีพลังมากขึ้นไปอีกนะคะ คือ HubSpot เนี่ยมี Custom Object หรือ Object ที่เราสร้างเองได้
สร้างเองได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมี Object เฉพาะทางใหม่ๆ เพิ่มมาให้เราเปิดใช้งานได้ด้วย อย่างเช่น Listing สำหรับพวกอสังหาริมทรัพย์
อ๋อ property listing อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ เก็บข้อมูลทรัพย์สินโดยเฉพาะ หรือ Appointment สำหรับคลินิก หรือธุรกิจบริการที่ต้องจัดการนัดหมาย
ครับ
หรือคอร์สสำหรับพวกสถาบันการศึกษา จัดการข้อมูลคอร์สเรียน ประโยชน์คืออะไร คือแทนที่เราจะพยายามยัดข้อมูลที่ไม่พอดีลง Object เดิมๆ
ครับ
เราก็สร้างถังที่ออกแบบมาเฉพาะเลยค่ะทำให้การจัดการการรายงานผลมันแม่นยำขึ้นเยอะ
โห ดีเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมี Associate Label ด้วยนะคะ ที่ช่วยระบุความสัมพันธ์ระหว่าง Object ได้ละเอียดขึ้นไปอีก
เช่น
เช่น เราเชื่อม Contact กับ Company ใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่เชื่อมเฉยๆ แต่ระบุได้เลยว่า คนนี้เป็นผู้ติดต่อหลักด้านบัญชี หรือบริษัทนี้เป็นสาขาย่อย
อ๋อ ละเอียดขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะทำให้เห็นภาพความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ซับซ้อนชัดขึ้นค่ะ
การมีถังหรือ Object ที่เหมาะกับธุรกิจเราเนี่ย ฟังดูเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แต่ทีนี้พอเรามีถังที่ถูกต้องแล้ว ข้อมูลข้างในถังล่ะครับ ที่เรียกว่า properties หรือ field เนี่ย เราจะทำให้มันมีประโยชน์สูงสุดยังไงครับ ไม่ใช่แค่ช่องกรอกข้อมูลธรรมดาธรรมดา
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะ properties นี่แหละคือหัวใจของการเก็บรายละเอียดจริง ๆ
ครับ
HubSpot นี่ให้เราปรับแต่ง properties ได้หลายๆ มากเลยค่ะ แล้วก็มีประเภทที่น่าสนใจที่ช่วยให้ข้อมูลมันมีชีวิต แล้วก็ทำงานให้เราได้มากขึ้น
โห มีชีวิตเลย
ค่ะ ตัวอย่างเด่นๆนะคะ อันแรกคือ calculated properties
Calculated properties
อันนี้เหมือนเราฝังสูตรคำนวณง่ายๆ ไว้ใน HubSpot เลยค่ะ เช่น คำนวณค่าคอมมิชชั่นเบื้องต้นจาก amount ในดีล
อ๋อ ไม่ต้อง export ไปทำข้างนอก
ใช่ หรือคำนวณอายุลูกค้าจากวันเกิด ระบบมันจะอัปเดตค่าให้อัตโนมัติเลยค่ะ ข้อดีคือลดงานคำนวณซ้ำๆของทีม แล้วก็เห็นข้อมูลสำคัญได้ทันที
ดีครับ ดีครับ
ต่อมาคือ score properties ค่ะ อันนี้มีประโยชน์มากในการจัดลำดับความสำคัญ
Score เหรอครับ ให้คะแนน
ใช่ค่ะ เราสร้างเกณฑ์ให้คะแนนได้ เช่น lead scoring ให้คะแนนตามตำแหน่งงาน อุตสาหกรรม หรือพฤติกรรมบนเว็บ
อ๋อ
หรือ deal scoring ให้คะแนนตามมูลค่า ความเร่งด่วน โอกาสปิด ระบบก็จะรวมคะแนนให้อัตโนมัติ ช่วยให้ทีมรู้ว่าควรโฟกัสทรัพยากรไปที่ไหนก่อน
อืม อันนี้ดีมาก
ค่ะ เพิ่มโอกาสปิดการขายหรือดูแลลูกค้าได้ตรงจุดมากขึ้น
ครับ
อีกอันที่สะดวกมากคือ sync properties ค่ะ ช่วยให้ข้อมูลมันตรงกันข้าม Object ที่เชื่อมกัน
Sync ข้าม Object
ใช่ค่ะ เช่นเราอยากให้เบอร์โทรกลางของ Company เนี่ย แสดงในหน้า Contact ของพนักงานทุกคนในบริษัทนั้นเลยอัตโนมัติ
อ๋อ ไม่ต้องกรอกซ้ำ
ใช่ค่ะ หรืออยากให้ข้อมูล Industry ของ Company sync ไปที่ Contact ด้วย Property ประเภทนี้จะช่วยลดความผิดพลาดจากการกรอกซ้ำซ้อน แล้วก็ทำให้ข้อมูลเป็นปัจจุบันตรงกันเสมอค่ะ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญมากมากมากในยุคนี้เลยนะคะ sensitive data and permissions
ข้อมูลละเอียดอ่อน
ใช่ค่ะ อย่างพวกเลขบัตรประชาชน ข้อมูลการเงิน ข้อมูลสุขภาพ เราตั้งค่า property นั้นๆ ให้เป็น sensitive data ได้เลย
ครับ
แล้วกำหนดสิทธิ์ละเอียดเลยค่ะ ว่าใครเห็นได้ ใครแก้ได้ ใครห้ามเห็นเด็ดขาด
โห ควบคุมได้ขนาดนั้นเลย
ค่ะ เช่น เฉพาะ Manager หรือทีม HR เท่านั้นที่เห็นข้อมูลเงินเดือนได้ อันนี้จำเป็นมากค่ะสำหรับการทำตาม PDPA แล้วก็บริหารความเสี่ยงองค์กร
โห การปรับ properties นี่มันลงลึกไปขนาดนี้เลยนะครับ ทำให้ข้อมูลไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ ตัวเลข แต่กลายเป็นข้อมูลเชิงลึกที่ใช้งานได้จริง ปลอดภัยด้วย
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้พอเรามีข้อมูลที่ดี มีโครงสร้างที่เหมาะสมแล้ว ขั้นต่อไปคือทำยังไงให้ทีมเราเข้าถึงใช้ข้อมูลพวกนั้นได้ง่ายที่สุด สะดวกสุด อันนี้คงเป็นเรื่อง UI customization ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เห็นว่ามีข่าวดีด้วย HubSpot มีเมนูภาษาไทยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ อันนี้หลายทีมคงดีใจกัน การเปลี่ยนก็ง่ายๆใน Settings เลยค่ะ แต่หัวใจสำคัญของการปรับ UI คือการปรับหน้า Record ค่ะ หน้าแสดงรายละเอียด Contact Company Deal Ticket ต่างๆ
หน้า Record
ใช่ค่ะ ให้มันใช่สำหรับคนที่ใช้งานจริง ๆ ซึ่ง HubSpot ก็ออกแบบมาให้ปรับแต่งได้ 3 ส่วนหลักๆ นะคะ คือ sidebar ซ้าย
ซ้าย
ส่วนแสดงข้อมูลตรงกลางที่เป็นแท็บ
กลาง
แล้วก็sidebar ขวาค่ะ
ซ้ายกลางขวา โอเคครับ มาดูที่sidebar ซ้ายกันก่อน ตรงนี้ปกติจะเห็นข้อมูลพื้นฐานเยอะแยะเลย เราจะทำให้มันแสดงเฉพาะที่จำเป็นจริง ๆสำหรับแต่ละทีมได้ยังไงครับ
ค่ะ sidebar ซ้ายเนี่ยเป็นจุดที่เราเห็น property หรือ field ต่างๆ ของ record นั้นๆ นะคะ เราปรับแต่งได้เยอะมากตั้งแต่เพิ่ม card หรือ section ใหม่ๆ เพื่อจัดกลุ่มข้อมูล
จัดกลุ่ม
ใช่ค่ะ เช่นกลุ่มข้อมูลติดต่อ กลุ่มข้อมูลขาย กลุ่มข้อมูล Marketing แล้วก็จัดลำดับความสำคัญได้ว่าอยากเห็นอะไรก่อนหลัง
อือฮึ
แต่ที่ทรงพลังมากๆ มาก ๆ เลยนะคะ คือฟีเจอร์ conditional display logic ค่ะ
Conditional Display Logic คืออะไรครับ
ได้อะค่ะว่า card หรือ section ไหนจะแสดงหรือไม่แสดงขึ้นอยู่กับค่าของ property อื่น
โห เจ๋งมาก
ๆ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะตั้งค่าให้ card ที่แสดงรายละเอียดสัญญาเนี่ย ปรากฏขึ้นมาเฉพาะเมื่อ deal stage อยู่ในขั้นตอนส่งสัญญาแล้วเท่านั้น
อ๋อ หรือ card ข้อมูลสำหรับทีม Support จะแสดงก็ต่อเมื่อ Life Cycle Stage ของ Contact เป็น Customer แล้วเท่านั้น
ลดความรกของหน้าจอได้เยอะเลยสิคะแบบนี้
ใช่เลยค่ะ ประโยชน์มหาศาล คือมันช่วยลดความรกทำให้ผู้ใช้เห็นเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบริบท หรืองานของตัวเองตอนนั้น ไม่ต้องเสียเวลาเลื่อนหาข้อมูลที่ไม่จำเป็นเลยค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้สำหรับ Plan Professional ขึ้นไปนะคะ ยังมี Team Views ที่ทำให้เราสร้างมุมมอง Sidebar ที่ต่างกันไปเลยสำหรับแต่ละทีมได้
แยกตามทีมได้เลย
ใช่ค่ะ เช่นทีม Sales อาจจะเห็น card เกี่ยวกับ Deal Pipeline Sales Activities เป็นหลัก ส่วนทีม Customer Success อาจจะเห็น card เกี่ยวกับ Health Score Recent Tickets เป็นหลัก ทำให้แต่ละทีมมีหน้าจอที่ปรับให้เหมาะกับงานตัวเองที่สุดค่ะ
การซ่อนหรือแสดงข้อมูลตามเงื่อนไขนี่ น่าจะช่วยให้หน้าจอ clean ขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้ว sidebar ขวาล่ะครับ ตรงนั้นเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
Sidebar ขวาจะเน้นเรื่องความสัมพันธ์หรือ association ค่ะ
ความสัมพันธ์
คือการแสดงว่า Record ที่เราดูอยู่เนี่ย มันเชื่อมโยงกับ Object อื่น ๆ อะไรบ้าง เช่น ดูหน้า Contact ก็จะเห็นว่าเขาสังกัด Company ไหน มีดีลอะไรเกี่ยวข้อง มี Tickets อะไรที่เคยเปิดไว้
ครับ
เราสามารถเพิ่ม card แสดงรายการ Object ที่เกี่ยวข้องเหล่านี้ได้โดยตรงเลย
อ๋อ ดูได้เลยว่าเชื่อมกับอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือถ้าเรามีการเชื่อมต่อหรือ integration กับแอปอื่นๆ
ครับ
เช่น ระบบเซ็นเอกสารออนไลน์ PandaDoc DocuSign ระบบบัญชี ระบบโทรศัพท์ เราสามารถเพิ่ม App Card เข้ามาใน sidebar ขวาได้
App Card
ค่ะ เพื่อดึงข้อมูลหรือเปิด action จากแอปนั้นๆ ได้โดยตรงจากหน้า HubSpot เลย เช่น ดูสถานะเอกสารที่ส่งไป หรือกดโทรออกจากระบบโทรศัพท์ที่เชื่อมไว้ได้ทันที
โอ้โห สะดวกมาก ไม่ต้องสลับหน้าจอ
ใช่ค่ะ มันช่วยรวมศูนย์การทำงาน ลดการสลับหน้าจอไปมาได้มากเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ซ้ายคือรายละเอียดของ Record นั้น ขวาคือความเชื่อมโยง ทีนี้ส่วนที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ คือตรงกลางที่แต่ก่อนเราอาจจะคุ้นว่ามันแสดงแค่ Activity หรือ Timeline การติดต่อ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมครับ เหมือนกลายเป็นพื้นที่ทำงานหลักได้เลย
ใช่ค่ะ เปลี่ยนไปเยอะมากจริง ๆ ส่วนกลางตอนนี้เราปรับแต่งเป็นแท็บต่างๆ ได้แล้วค่ะ
แท็บ
ค่ะ ปกติจะมีแท็บเริ่มต้นคือ Overview กับ Activity ใช่ไหมคะ
ครับ ภาพรวมกับประวัติ
แต่สำหรับ Plan Enterprise ขึ้นไป เราสามารถเพิ่มแท็บใหม่ได้เองเลย
เพิ่มแท็บได้เอง
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพนะคะ เราสามารถสร้างแท็บเฉพาะสำหรับทีม Sales ที่รวมข้อมูลสำคัญ เช่น Data Highlight ยอดขายรวม จำนวนดีล
อืม
Associated Table ของดีลที่ Active อยู่ Quick Action สำหรับสร้าง Follow Up Task หรือ Log a Call แล้วก็อาจจะฝัง Report สรุป Sales Pipeline ของ Contact คนนี้ไว้เลยก็ได้
โอ้ ครบเลยในแท็บเดียว
ใช่ค่ะ หรือสร้างแท็บสำหรับทีม Support ที่มี Data Highlights จำนวน Ticket เปิด CSAT Score ล่าสุด Associated Table ของ Ticket ทั้งหมด Quick Action สำหรับสร้าง Ticket ใหม่ หรือส่ง Knowledge Base Article
ครับ
แล้วก็ Timeline ที่ฟิลเตอร์เฉพาะกิจกรรม Support หรือแม้กระทั่งแท็บสำหรับทีม Finance ที่อาจจะดึงข้อมูล Invoice สถานะการชำระเงิน มาจากระบบบัญชีที่เชื่อมกัน มาแสดงใน Associated Table หรือผ่านการฝัง iframe ก็อาจจะเป็นไปได้ในอนาคต
iframe ก็ได้เหรอครับ
ค่ะ ถ้ามีการพัฒนาเพิ่มเติมนะคะ แล้วในแต่ละแท็บเราก็ใส่การ์ดประเภทต่างๆ ได้หลากหลายมากที่เด่นๆ ก็มี
มีอะไรบ้างครับ card ที่น่าสนใจ
ค่ะ ก็จะมี Data Highlights อันนี้แสดงค่าตัวเลขสำคัญสำคัญที่อยากเห็นเร็วๆ ไม่เกิน 4-5 ค่า
ครับ
Timeline ก็แสดงประวัติการติดต่อละเอียด พร้อมฟิลเตอร์ได้ จะดูเฉพาะอีเมล Call Meeting Note
อือฮึ
Quick Actions อันนี้เป็นปุ่มกดทำงานด่วนๆ ค่ะ สร้าง Task Note Deal Ticket ที่เชื่อมกับ Record นั้นทันที ลดคลิกได้เยอะมาก
อันนี้ดีเลย Quick Action
ค่ะ Associated Tables แสดงรายการ Object อื่นที่เชื่อมกันเป็นตาราง เช่น ดูรายการสินค้าที่ลูกค้าเคยซื้อ
ครับ
แล้วก็ Reports ค่ะ ฝัง Reports ที่เราสร้างไว้ใน HubSpot Analytics Tools มาแสดงในแถบนี้ได้เลย
เอา report มาแปะได้เลย
ใช่ค่ะ การปรับแต่งส่วนกลางนี้มันเปลี่ยนหน้า Record จากแค่ที่แสดงข้อมูล กลายเป็น Workspace ที่ปรับให้เข้ากับ Workflow ของแต่ละทีมได้จริง ๆ ค่ะ
สุดยอดเลยครับ การปรับแต่ง UI ทั้ง Sidebar ทั้งส่วนกลางแบบนี้ มันทำให้ HubSpot ไม่ใช่แค่โปรแกรม CRM ทั่วไปแล้วนะครับ เหมือนเป็นเครื่องมือที่สร้างมาเพื่อทีมเราโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ
พอเรามีข้อมูลดีอยู่ในโครงสร้างที่ใช่ หน้าจอก็ใช้ง่ายแล้ว ทีนี้เราจะเอาทั้งหมดนี้มาปรับปรุงกระบวนการทำงานหลักๆ ของเราล่ะครับ เช่น กระบวนการขาย deals หรือบริการ Tickets ให้มันไหลลื่น มีประสิทธิภาพ มีมาตรฐานมากขึ้นยังไงครับ เรื่อง Pipelines เข้ามาตรงนี้สินะครับ
ถูกต้องค่ะ Deal Pipeline และ Ticket Pipeline ก็คือเครื่องมือหลักใน HubSpot สำหรับการมองเห็นและจัดการกระบวนการทำงานของเรานั่นเองค่ะ
ครับ แผนภาพกระบวนการ
ใช่ค่ะ มันคือแผนภาพที่แสดงขั้นตอนหรือ stages ของการขาย หรือสถานะ statuses ของงานบริการตั้งแต่เริ่มจนจบ ซึ่งแน่นอนว่าเราปรับแต่งชื่อขั้นตอนจำนวนขั้นตอนให้ตรงกับกระบวนการของธุรกิจเราได้
ครับผม
แต่นอกจากการปรับขั้นตอนพื้นฐานแล้วนะคะ HubSpot ยังมีฟีเจอร์ปรับแต่งในมุมมอง Pipeline ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างมาตรฐานได้อีกเยอะเลยค่ะ
มีอะไรบ้างครับที่สำคัญสำคัญ
ค่ะ อย่างแรกเลยคือมุมมองและการฟิลเตอร์ค่ะ เราเลือกได้ว่าจะดู Pipeline เป็นแบบบอร์ด การ์ดเรียงตามคอลัมน์ หรือแบบ list ที่เป็นตาราง
บอร์ดกับ list
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเราฟิลเตอร์กรองข้อมูลได้ละเอียดมาก เช่น ดูเฉพาะดีลของเซลล์คนนี้ ดีลที่คาดว่าจะปิดเดือนนี้ หรือ ticket ที่เป็น urgent เท่านั้น
ครับ
แล้วเราก็ save filter ที่ใช้บ่อยๆ นี้เป็น saved view ได้เลย ครั้งต่อไปก็คลิกเดียวเรียกดูข้อมูลที่ต้องการได้เลยค่ะ ประหยัดเวลาได้มาก
Save View อันเนี้ยสะดวกมาก
ใช่ค่ะ อันที่ 2 คือการปรับแต่งการ์ดหรือ Customize Cards ค่ะ
ปรับการ์ดใน Pipeline
ใช่ค่ะ ในมุมมองบอร์ดเรากำหนดได้ว่าบนการ์ดแต่ละใบเนี่ยจะให้แสดง property อะไรเพิ่มเติมบ้าง นอกเหนือจากชื่อดีลหรือชื่อ ticket
อ๋อ แสดงข้อมูลเพิ่มบนการ์ดเลย
ใช่ค่ะ เช่น บนการ์ดดีลอาจจะให้แสดง deal amount close date หรือ property ที่บอก next step
ครับ
หรือบนการ์ด ticket อาจจะให้แสดง issue type priority หรือ SLA due date การเห็นข้อมูลสำคัญทันที โดยไม่ต้องคลิกเปิดดูทีละ record เนี่ย ช่วยให้ทีมประเมินสถานการณ์ จัดลำดับความสำคัญงานได้เร็วขึ้นมากค่ะ
เห็นภาพเลยครับ ไม่ต้องคลิกเข้าออกออก
ใช่ค่ะ ต่อมาคือ tags หรือป้ายกำกับค่ะ เราสร้างแท็กที่มีสีสัน ข้อความเพื่อใช้เน้นหรือจัดหมวดหมู่ deal ticket ในมุมมองบอร์ดได้เร็ว
แท็กสีสี
ๆ ค่ะ เช่น แท็กสีแดง urgent สำหรับ ticket ที่ต้องรีบแก้ แท็กสีเขียว high value สำหรับดีลมูลค่าสูง หรือแท็กสีเหลือง needs follow up
อ๋อ มี template ให้ด้วยไหมครับ
มีค่ะ HubSpot มี template tag สำเร็จรูปให้ใช้ด้วย เช่น แจ้งเตือนเมื่อดีลใกล้ถึงวันปิด หรือ ticket ที่ยังไม่มีเจ้าของ ช่วยให้ไม่พลาดเรื่องสำคัญค่ะ
ดีครับ ดีครับ
อันที่ 4 คือ Pipeline Rules ค่ะ กฎของ Pipeline
กฎ มีกฎด้วยเหรอครับ
มีค่ะ ฟีเจอร์นี้ช่วยให้เราสร้างกฎบังคับใช้ในกระบวนการได้ เพื่อรักษามาตรฐานคุณภาพข้อมูลค่ะ
บังคับยังไงครับ
เช่น เราอาจจะตั้งกฎว่า ห้ามลากดีลจาก Stage Prospecting ข้ามไป Closed Won โดยตรง ต้องผ่าน Proposal Sent ก่อน
อ๋อ ห้ามข้ามขั้น
ใช่ค่ะ หรือเมื่อลาก Ticket เข้า Status Waiting on Customer ต้องกรอกเหตุผลใน Property Reason for Waiting ให้ครบถ้วน กฎพวกนี้ช่วยป้องกันความผิดพลาดทำให้กระบวนการเป็นไปตามที่ออกแบบไว้ แล้วก็ข้อมูลครบถ้วนขึ้นค่ะ
การตั้งกฎ Pipeline Rules นี่ฟังดูมีประโยชน์มากในการควบคุมคุณภาพนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ในทางกลับกัน มันจะทำให้กระบวนการมันตายตัว หรือขาดความยืดหยุ่นไปไหมครับ ถ้ามีเคสพิเศษจริง
เป็นข้อกังวลที่ดีเลยค่ะ จริง ๆ แล้ว Pipeline Rules ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างความยุ่งยากนะคะ แต่มีไว้เพื่อสร้างมาตรฐานในจุดที่จำเป็นจริง ๆ ค่ะ
ๆ ครับ
เรากำหนดได้ว่าจะใช้กฎกับ Pipeline ไหน Stage ไหน เงื่อนไขเป็นยังไง ควรออกแบบกฎให้สอดคล้องกับกระบวนการที่ควรจะเป็นจริงๆ
อือหือ
ไม่ใช่สร้างกฎที่ขัดขวางการทำงานในสถานการณ์ที่สมเหตุสมผล อาจจะเริ่มจากกฎง่ายๆ ที่สำคัญจริง ๆ ก่อน เช่นบังคับกรอกข้อมูลที่จำเป็นในบาง stage แล้วค่อยๆ ปรับปรุงค่ะ เป้าหมายคือสร้างสมดุลระหว่างมาตรฐานกับความยืดหยุ่นค่ะ
เข้าใจครับ เริ่มจากจุดที่จำเป็นจริง
ค่ะ และสุดท้ายที่ทรงพลังมาก ๆ คือ Stage Automation หรือระบบอัตโนมัติในแต่ละขั้นตอนค่ะ
Automation ใน Pipeline เลย
ใช่ค่ะ เราตั้งค่าให้ HubSpot ทำงานบางอย่างให้เราอัตโนมัติ เมื่อดีลหรือ ticket ถูกย้ายเข้ามาใน Stage หรือ Status ที่กำหนดไว้
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น เมื่อดีลย้ายเข้า Stage Negotiation ให้ระบบสร้าง Task มอบหมายให้ Sales Manager ตรวจสอบราคาอัตโนมัติ
โห
หรือเมื่อดีลย้ายเข้า Stage Closed Won ให้ระบบส่ง Notification ไปช่อง Slack ของทีม Success เพื่อเตรียม Onboarding ลูกค้าใหม่
อัตโนมัติหมดเลย
ค่ะ หรือเมื่อ ticket ย้ายเข้า Status Resolve ให้ระบบส่งอีเมลหรือ Line ถ้าเชื่อมต่อนะคะ ไปแจ้งลูกค้าว่าแก้ปัญหาแล้วพร้อมขอ feedback
ครับ
หรือเมื่อ ticket อยู่ใน Status Waiting on Customer นานเกิน 3 วัน ให้ระบบส่งอีเมลเตือนทั้งลูกค้าและเจ้าหน้าที่ Support
โอ้โห ช่วยได้เยอะมาก
ซ้ำๆได้มหาศาลเลยค่ะ ทำให้ทีมมีเวลาไปโฟกัสกับงานที่สำคัญกว่า ช่วยให้กระบวนการทำงานเร็วขึ้น แล้วก็ลดโอกาสผิดพลาดจากการลืมทำบางขั้นตอนได้ค่ะ
โอ้โห ฟังทั้งหมดมานี่เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าการปรับแต่ง HubSpot มันไปไกลกว่าแค่การตั้งค่าพื้นฐานจริงๆ
ใช่ค่ะ
สรุปแล้ว ความหมายของทั้งหมดนี้ก็คือ การปรับแต่งอย่างชาญฉลาด ตั้งแต่โครงสร้างข้อมูลที่แข็งแรง หน้าจอที่ใช้ง่ายเหมาะกับแต่ละบทบาท
อือฮึ
ไปจนถึงกระบวนการทำงานที่ไหลลื่นขึ้นด้วยกฎและระบบอัตโนมัติ มันคือการเปลี่ยน HubSpot ให้เป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่ช่วยเพิ่ม productivity แล้วก็ขับเคลื่อนธุรกิจได้จริงๆ
ใช่เลยค่ะ
ไม่ใช่แค่โปรแกรมเก็บข้อมูลลูกค้าธรรมดา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อยากย้ำนะคะว่าการปรับแต่งที่ดีที่สุดเนี่ยไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะคะ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับบริบทธุรกิจ กระบวนการทำงานเฉพาะของแต่ละองค์กร ความต้องการของผู้ใช้งาน แล้วก็ระดับความซับซ้อนของข้อมูลที่เรามีค่ะ
อืมฮึ
มันเป็นการเดินทางที่ต้องทำความเข้าใจธุรกิจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ลองผิดลองถูก แล้วค่อยๆ ปรับปรุงพัฒนาให้ HubSpot ตอบโจทย์เราได้มากที่สุด เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวจบค่ะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากครับ และเพื่อเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ลองไปนึกภาพต่อกันดูนะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากการปรับแต่งภายใน HubSpot ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ลองจินตนาการดูว่าถ้าเราสามารถก้าวไปอีกขั้น
อืม
โดยการนำข้อมูลสำคัญจากระบบอื่น ๆ ที่องค์กรใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็น ERP ระบบบัญชี Marketing Automation Tools อื่น ๆ หรือแม้แต่ข้อมูลจาก Data Warehouse ของเราเอง
ค่ะ
เข้ามาแสดงผลร่วมกับข้อมูลลูกค้าที่เรามีใน HubSpot ที่ปรับแต่งไว้อย่างดีแล้ว อาจจะผ่าน Integration โดยตรง หรือเทคโนโลยีอย่างการฝัง iframe ที่เราแตะไปนิดหน่อย
ค่ะ iframe ค่ะ
การเครกการที่เราเห็นภาพรวมลูกค้าแบบ 360 องศาที่แท้จริง รวมทุก Touch Point ทุกข้อมูลสำคัญไว้ในหน้าจอเดียวที่เราออกแบบมาอย่างดีแล้วนั้น
อือหือ
นี่อาจจะเป็นภาพอนาคตของการใช้ CRM ให้เต็มศักยภาพอย่างแท้จริงก็ได้นะครับ